สวัสดีค่ะ ยายใสเฮ็ดไข่เจียวไข่หรือว่าไข่ทอด ทอดไข่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ทอดไข่ค่ะ ไข่สี่หน่วยค่ะ ใส่ปรุงรสตามใจชอบเฮาหั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นั่นทอดใส่น้ำมันสัก 2 ช้อนโต๊ะ บ่ใส่หลายค่ะ ใส่สองช้อน เปิดไฟฮ้อน แล้วก็เทไข่ลงไปนะคะเนาะ ค่ะ จะได้เป็นไข่ประมาณนี้นะคะเนาะ อันนี้ข้างหน้าเสร็จแล้ว เอ๊ะ ให้กลับลงไปอีก คราวนี้ก็สิพอดีกันนี่แหละค่ะ พอดีกันงาม กำลังงามเนาะค่ะเนาะ โอเค ได้ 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 ค่ะ ได้ ได้ สีเหลืองพอดีพองาม ปรุงไข่เจียวนี่สำคัญ อย่าให้เค็มเนาะค่ะ ถ้าเค็มแล้วมันไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องเอาพอดีพองามค่ะ ถ้าเค็มแน่มันสิเป็นลักษณะว่ากินบ่ได้ ถ้าเฮาจืดเนี่ย จืดเฮาเติมซอสเติมอิหยังอิหยังใส่ เฮาก็ยังไคเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งการเฮ็ดไข่เจียวแบบง่ายๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ